เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้จะมากินยำแซลมอนกุ้งสดเสียบไม้นะครับผมมากับน้ำยำนะครับผมพริก100 เม็ดนะครับผมดูชิ้นแซลมอนนะครับผมอันนี้เป็นแซลมอนดองกับกุ้งดองนะครับผมมาเสียบไม้นะครับผมมีน้ำดองด้วยนะจ๊ะ เราจิ้มกับน้ำดองก่อนฉ่ำๆโอ้ยน่ากินมาก อร่อย <laughs> กินแบบเปล่าๆก่อนนะ ต่อไปกุ้งครับ กุ้งชิ้นเป้งๆเลยเพื่อนครับผม กินจากมาให้ได้ feel นะเพื่อนครับอร่อยมาก เรามาปักหมุดกันนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นร้านประจำของโดมเองนะครับผมนี่คือแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีจากร้านโคเรียดองนะครับผมร้านนี้เขาให้ชิ้นใหญ่ชิ้นเป้งๆนะครับผมกระปุกละ500 กรัมนะครับผมเขาจะส่งทั่วไทยนะครับผมด้วยระบบเย็นเลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมไปสั่งได้เลยโดมแปะทั้ง Facebook ก็ LINE นะครับผมสั่งที่ Shopee ก็ได้ครับผมโคเรียดอง TH นะครับผมยังไงเพื่อนคนไหนสนใจนะครับผมไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมโคเรียดองอร่อยตรงปกอร่อยจริงไม่จกตาครับ นี่เอาแซลมอน ชิ้นคือใหญ่แบบ ใหญ่จริง หายแล้วน้ำลายแตกครับแม่ อร่อยสุดๆเลยแม่ กุ้งนะเพื่อนจ๋า กุ้งของโคเรียดองนะ ตัวจะแบบเด้งๆเลย วิธีการกินนี่เราเสียบไม้ ดึงหางกุ้งแล้วก็กินเข้าไปคำใหญ่ๆเลยครับ ยำดองโคเรียดองครับ น้องกุ้งอีกกุ้งอร่อย จุ่มก็ได้ จุ่มเข้าไป อร่อยเลย กินกับผักนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะกินกับข้าวนะจ๊ะ โอ้ยอร่อย กุ้งเขาจะใหญ่พิเศษนะครับผมกุ้งของโคเรียดองนะเขาจะใช้เป็นกุ้งน้ำกร่อยนะครับผมจะสดใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวใหญ่ๆเลย แล้วเขาก็จะมีวิธีที่แบบคือกินไปแล้วแบบสดเด้งมากเลยอ่ะเพื่อนจุ่มจุ่มจุ่ม ตึ๊ด ขอคำหนึ่งที่แบบ นี่ ทำจุดทำไมกัน เพื่อนจ๋า โอ้โห โอ้ บ้าไปแล้ว โอ้ย แซลมอนชิ้นคือแบบสวยๆนะเพื่อนนะ ของโคเรียดองนะครับผมเขาเป็นแซลมอนที่นำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์นะครับผมแล้วก็คัดเลือกมาแต่แบบชิ้นใหญ่ๆเลย ความคุ้มค่านะมันจะ1กระปุกนะครับผม500 กรัมเลยนะครับผมครึ่งโลนะครับผม1กระปุกนะแซลมอนนะครับผมกระปุกละ329นะครับผมแล้วก็กุ้งจะกระปุกละ289 บาทครับผม เนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยนะ กินกับน้ำดองเขาอย่างอร่อยเลย กุ้ง สวยๆ กุ้ง นี่นะคะคำสุดท้ายแล้วนะครับ อร่อยมาก เป็นมาก เรียบร้อยนะครับด้วยกับยำแซลมอนกับกุ้งนะครับผมเสียบไม้นะครับผมใช้แซลมอนดองกับกุ้งดองจากโคเรียดองนะครับผมเพื่อนๆไปสั่งกันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม LINE นะครับผมหรือว่า Shopee นะครับผมโดมแปะไว้ให้นะครับผมหรือว่าไปดูใต้คลิปนี้ได้เช่นกันเลยนะครับตอนนี้โคเรียดองจัดกิจกรรมนะครับผมแจกให้กินฟรีเลยนะครับผมร่วมสนุกง่ายๆนะครับผมแค่คอมเมนต์ว่าทำไมอยากกินแล้วก็แชร์นะครับผมใน Facebook ดมข้าวนั่นเองนะครับทางโคเรียดองก็จะสุ่มนะครับผมแจก10รางวัลให้เพื่อนๆนะครับผมเราก็จะส่งไปให้กินถึงบ้านเลยนะครับผมยังไงไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับโคเรียดองอร่อยจริงตรงปกไม่จกตานะครับผมยังไงวันนี้ดมลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับรักทุกคนนะครับ